จะนั่งรถไฟจากสนามบินคันไซไปยังโอซาก้ายังไง คลิปนี้มีคำตอบ แต่ใน terminal เขาจะมีสัญลักษณ์รถไฟฟ้าหรือว่า เจ อาร์ ใช่ไหมคะ เดินตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ เราเดินมาถึงศูนย์รวมเราจะ shot feel กันเล็กน้อยค่ะ เดินทางด้วยรถไฟเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบหลายลายมากๆ เอาเป็นว่าเอาแบบที่เราไปนะคะ ก็คือเราจะลงสถานีนัมบะเลือกใช้รถไฟของนันไกนะคะ ก็คือช่องสีแดง เลือกสถานีนัมบะก็คือซ้ายสุดเลข ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ จ่ายเงินค่ะ แค่นี้จบ ใครจะไปนัมบะเลือกเบอร์ เก้าสามศูนย์ เก้าร้อยสามสิบ เยนต่อคนอะ แค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แค่นี้เลย ซื้อตั๋วรถไฟเสร็จเดินมาฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟกันค่ะจำแค่ว่าเป็นสีแดง ส้ม เอาเอาแล้วแต่เห็นเนาะนันไกง่ายคนเดินทางสะดวกดีอะการนั่งรถไฟเข้าเมืองนะคะ
ง่ายนะทุก
จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยอะ ก็นานแต่ว่าราคาถูกค่ะ คนละ สองร้อย กว่าบาทเอง ถูกกว่าแท็กซี่เยอะแต่เราอาจจะต้องแบกสัมภาระขึ้นรถไฟอะไรอย่างนี้ ด้วยความสนามบินคันไซเขาอยู่กลางทะเลนะคะ การที่เรานั่งรถไฟเราจะได้เห็นวิวแบบนี้เลย สวยมาก แบบโอ้โห ประทับใจอ่ะ การนั่งรถไฟครั้งนี้ดูไม่ยาวนานเลย ชมวิวแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ถึงแล้วนัมบะ station ใครที่จะมาป้ายกุริโกะสามารถลงสถานีนี้ได้เลยค่ะ เดินไปได้ใกล้กัน ซึ่ง อี พี ต่อไปเราจะพากันไปเช่ารถค่ะ
ถึงแล้วนะคะโตโยต้าเรน่า
ฝากติดตามกันด้วยนะ เพราะเราจะ road trip กัน